สวัสดีค่ะ Enofear Channel นะคะ วันนี้เรามากับน้องเมย์
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่พัทยาเหนือ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินร้านอาหารจีน
ชื่อฉงชิ่ง
ไม่หายตีเหลาเหรอ
<laughs> hotpot หมาล่า
hotpot หม่าล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน ข้างหลังเป็นโคเรียทาวน์นะ สวยมาก ชื่อชี่เช่อหัวโกนะคะ <laughs> โอ้ย
ถูกปะวะ
ไม่รู้อะ
ซุปกระดูกสมองหมูเล็ก
จริงปะสมองหมูนะทุกท่าน
กึ๋นเป็ด
กึ๋นเป็ด
เนื้อสัน
ปลาไหลเล็ก เนื้อหมูสันเล็ก
ปลาไหล
เย่น้ำซุปหม่าล่ากระดูกหมู ตรงกลางเป็นฟักทองนะจ๊ะ สั่งอะไรไปบ้างเนี่ย
จำไม่ได้
เฮ้ยหุยน้องเมย์น้องเมย์สวยมาก
จริงเหรอ
เออ <laughs> แกพนักงานพนักงานเป็นคนจีนหมดเลยเปล่าวะ
พนักงานก็คนจีนนะคิดว่า
เออ เนอะ
แต่เขาพูดไทยได้นะ
เออ แล้วเราจะรีวิวน้ำดื่มกันนะ อันนี้เป็นชาเครื่องดื่มสมุนไพรนะ หวังสี่เจ้า ไม่ใช่ <laughs> หวังเล่าจี
บ้าหวังเล่าจี
อ่า หวัง หวังอะไรวะ หวังเล่าจี
ชิมน้ำหนูไหม
หวังเล่าจีเหมือนเก๊กฮวยนะคะ แล้วน้องเมย์ก็กินอันนี้ อะไรวะ
อันนี้
น้ำฟัก
หวานเหล่าน้ำชาหวานเหล่าจืออันนี้น้ำฟักค่ะ
น้ำฟัก เขียนอ่านว่าอะไรคะ
ลองตุ้งว่าคะ
ตรง ตรงกัวฉา ตรงกัวฉานะจ๊ะ เดี๋ยวลองชิมน้ำฟัก น้ำฟัก นี่ไม่ได้ด่านะ <laughs> เออ อร่อยหวานหวาน
เอาไหนมาชิมอันนั้นดิ
หวานหวาน ว้าว เนื้ออะไร
ฉันสั่งไอ้นี่ด้วยผ้าคีริ้ว
อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อ เนื้อหมู อ๋อ นี่ไงผ้าคีริ้ว อันนี้เนื้อหมู
จิ้ม
อุ้ย อันนี้อะไรสมองเหรอ
บ้านะมันไส้
อ้าวไส้ใช่ไหม อ๋อ อันนี้สมอง อ่า นี่ อันนี้อะไร เนื้อ
เอา
<laughs>
กระเด็นไปโต๊ะคนอื่นนะมึง
กระดูกหมู เอ้ย เอาหายวะแน่เมย์กินอะไร
อันนี้ อันนี้จะเป็นเป็นผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้วจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มหม่าล่านะจ๊ะ
เราต้องจิ้มอันนี้ใช่ไหม
เออ อ่ะ อันนี้ซอส โชว์ซอสด้วย
จะเป็นซอสคงไม่เป็นให้พนักงานทำให้นะคะ
เออ ปกติเขาให้ตักซอสเองนะ แต่ว่าตักไม่เป็น งำเหนียวไหม
อืม
No comment
อร่อยอยู่นะ นั่นมาอีกแล้ว
มาแล้ว มึงสั่งอะไรมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย
อะไร มันเป็นอาหารทานเล่น
อ๋อ
มันโถทอด
อ๋อ นี่นี่มันมันโถทอดนะจ๊ะ <laughs>
มันใหญ่มันใหญ่
อ่า อร่อยเหรอ จะลองกินดูนะมันโถ จิ้มกับนมข้นหวานนะคะ อืม อืมทำเป็นขนมหวานเนี่ย อร่อย แป้งดีมาก กรอบ แป้งนุ่มมาก
กึ่นเป็ด
กึ๋นเป็ด
เดี๋ยวจะ
อ่ะลองมั่งเม
ต้องมันต้องใส่ใส่น้ำจิ้มอ่ะ
โอ้โห อ่ะน้ำจิ้ม อ่ะ
จิ้ม จิ้ม
อ่ะ เหนียวปะ อร่อยเหรอ
ไม่เหนียว
เหรอ ไม่เหนียว
ไม่เหนียว ไข่ไข่ไข่ ไข่นกกระทาแหละ
ไข่นกกระทา มันเป็นรสชาติแปลกใหม่เลยนะ
มันเป็นอร่อยแบบแปลกๆอ่ะ
อันนี้คือไส้ไส้เป็ดนะจ๊ะ
กูเป็นหนูทดลองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวให้น้องเมย์กินทุกอย่าง เหมือนเลยนะ
มันพยาธิ
อ่ะน้องเมย์กิน
ชิมนะ มันเหนียวอ่ะ
เอาเหนียว
มันเหนียวจริงๆนะมันเหนียวอ่ะ
It's sticky แสดงว่ามันสุกหรือยัง ฮะ
สมอง
brain สมองหมูนะจ๊ะ
จะกินดีไหมเนี่ย แกฉันตื่นเต้นอ่ะ
อี อือ You are some zombie.
มาไทยเลยเหรอไอ้มาจีนอ่ะ เราจะมากินนะคะ
เออ อ่ะจิ้มน้ำจิ้มหนึ่ง
แด่แด่
แย่
แล้วมันก็เหน็บจ้ะ
ๆเหรอ
ชิมไหม
เออชิมชิม พอกลับจากที่ร้านฉงชิ่งแล้วก็มาแวะที่เอ่อ คาเฟ่อะไรเอ่ย คาเฟ่อะไรอะ คาเฟ่ใกล้ปิดแล้ว <laughs> มีเบเกอรี่อะค่ะ เป็นไงมั่ง
ตอนนี้เหรอง่วงนอน
ให้คะแนนดิ
ฉันถ้าเป็นถ้าเป็นในส่วนตัวนะก็คือจะแบบ อืม ให้เจ็ด
เจ็ดเต็มสิบ
เพราะว่า มันอาจจะอร่อยสำหรับคนจีนแต่ฉันอาจจะไม่ค่อยถูกลิ้นอืม
เนอะ ไม่อร่อยเฉยๆอะมัน
อย่างเรามันต้องหมูกระทะ
เออต้องหมูกระทะสไตล์ชาบู ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ